ไม่อยากจะขึ้นค่ะได้เล่นน้ำ มาแล้ว เดี๋ยวเขาจะมีบวงสรวงใช่ นั่นแหละเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะ ขึ้นมาแล้ว เล่นน้ำ ฮัลโหลบอสขอเสียงหน่อยเด็กๆขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาทานผลไม้กันนะคะโอเคค่ะมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาข้างบนเลยลอส ไปเจียงซาจูเลย แม่ลูกสาวแม่ บอดเรา นู่น ช้างหรืออะไรไม่ใช่ มาที่มัดเร็ว แม่ ดู น้องวัดเป็นแม่นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวข้าวมาเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไหว้ไปไหว้ขอพรนะคะ ยังยังค่ะแม่ข้าวยังไม่มา ข้าวยังไม่มาเลย ข้าวเหนียวมะม่วงได้สามสิบกล่อง มายังไม่ไหว้เลยแม่ข้าวยังไม่มา รอข้าวอยู่น่าจะสิบโมงนู่นแหละ ยังไม่ไหว้ค่ะแม่เนี่ยนะคะ ยังไม่ไหว้เลย รอข้าวมันเส้นก่อน อันนี้ก็จะเป็นของคุณแม่ เอฟ ซี ที่ท่านแบบโชคดีก้อนใหญ่ท่านก็มาทำ ศาลนะคะเขาเรียกว่าอะไรตั้ง พญานาคตรงนี้นะคะบวงสรวงเนี่ย เหมือนแม่มาขอพรแล้วสำเร็จ นี่นะคะเจ้าพ่อวังทะลุที่ชาวบ้านเรานับถือแม่นัทสวัสดีค่ะ
ตาเลยค่ะ
ยังไม่ไหว้ค่ะแม่รอข้าว
อ่า ตาเลย
รอข้าวจ้ะ เออ มีแม่เขาถูกเป็นล้านเลย นี่นะคะ มีแม่เขาถูกเป็นล้านแม่เขามาขอพร ก็เมื่อก่อนช้างตกงานเขามาไล่อยู่ตรงนี้แหละแม่เมื่อก่อนอะช้างตกงานเขามาไล่อยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้แม่เขาขอพรเขาก็ถูกรางวัลใหญ่ ถูกเป็นล้านเลยอะแม่เขาก็เลยบวงสรวงทำพิธีบวงสรวงเอ่อพญานาคนะ ตาจ่องไม่ได้เอาโซ่มาเหรอ ตายแล้วบอส
มาเห็นไหม
ไม่เตรียมอะไรเลย ใช่ค่ะคุณแม่ไลฟ์นอกสถานที่นะคะ เปลี่ยน มาเด้อคุณแม่ท่านไหนจะเอ็นดูเด็กๆ ตอนนี้ทยอยมากันหลายเชือกแล้วนะคะ
เราอยู่นี่
ฮะ นี่วัดวัด ตอนนี้นะคะน้องช้างมาอ้อม
ก็แกล้ง ก็แกล้งก็แกล้ง
เดี๋ยวถ้าไหว้เดี๋ยวปอปอนะคะ เด็กๆเดินมากันเหรอใช่ค่ะคุณแม่เดินมา ประมาณสามกิโลนะคะ ห่างจากหมู่บ้านเรา ตรงนี้แหละ เวลางานบวชก็จะนะคะหน้าเขาก็จะขี่ช้างมาแล้วก็มาที่มาไหว้เจ้าพ่อวังทะลุแล้วก็มาดอนบวช
แต่ว่าเอาเลย
ตัวหามันมอนเอาบอล <laughs> ตัวหามันมอนเอาโซ่ให้ตาจ๋องไม่ใช่ม่อนมาแล้วบอลเนาะ พูดถึงก็ตายยากแท้ม่อนมาแล้ว ตาจ๋องมายังไงไม่เอาอะไรมาเลย อาบอสรีบมาเด้ ลองกระทงกละ บอสมาอะไรนะตาจ่องอะไรนะม่อนม่อนมาพอดี พูดถึงม่อนก็ตายยากแล้วหนูมาแล้ว ม่อนม่อนมาแล้ว บอสขอเสียงหน่อยลูกแล้ว
โอ้
สงสัยม่อนได้ไปแว่นเป่าโซ่แล้วใช่แล้วมาแบบมาแต่ตัว ไอ้หม้อแอแอเบาะหนึ่งบ่เบาะหนึ่งบ่ ไอ้เบาะหนึ่งบ่ ฮะจำไอ้ของเส้นโทรสั่งอาภูมิเอามาแล้วใช่ไหม มีหมาจรอยู่มีข้าวเหลือสองสองกล่องไหมสั่งให้หมามีค่ะแม่ ข้าวยังมีออเดอร์แค่สามกล่องเอง แก้วแก้วหนึ่งถุงแก้ว ตาตี มันแก้วหนึ่งถุงให้บอสหน่อย ได้ค่ะแม่นี้เดี๋ยวข้าวมาถึงข้าวน่าจะยังไม่เสร็จเสร็จแต่ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังมา
ทีนี้มาเส้นแล้วบึ้นไม่
ข้าวเหนียวมะม่วงมีสามสิบกล่อง
ตีพวกเขาพวกอาพวกยั่วพวกเดี๋ยวพวกจะจุด มานะจะจุดนะอยู่
ไอจู้แล้วนี่เนาะ
นะ
ไอจู้แล้วนี่เนาะ บอสมากินตรงนี้นี่มา มาลูกมา นี่มาโยนตรงนี้ตาตีเนี่ยมา ดวงดาวก็มาเดี๋ยวมานะวันนี้มากันหลายเชือกอยู่ ธันวากำลังวิ่งมาธันวาน้ำฝน ใช่ไหมหมาเดินออกมาตัวเล็กๆผอมๆไม่เห็นเลยแม่ตรงไหนอะนูนธันวามาแล้วหนู ธันวาเดินมา ไหนแม่หมาปอปอยังไม่เห็นหมาหรือว่าเราสายตาไม่ดีด้วยเลย
กำลังมาตามแล้วอีก
หนูนะคะ หมาหลายเชือกนะคะนี่ธันวาก็มากำลังมา
ไปก็ก็รู้ว่าไอ้มวดที
ธันวาราศีธนู
่ปากเที่ยงแก้วเจียบวชโอ้
อะไร
ว่า
ขอบคุณแม่ไมเวค่ะเอ็นดูเมตตาลูกสาวบอสเราค่ะ
เอ๊ะ
แม่จ๋าหมาอยู่ตรงไหนบอบอไม่ไม่เห็น หรือว่าเราไม่ได้มอง หันไปตรงพญานาคโอ้ โอ้โอ้โอ้หนุนเห็นละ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 เห็นแวบแวบ
เต่าแล้วว่า
เห็นละเห็นละแม่โอเคค่ะหมาข้าวสองกล่องเนาะ
ลองแล้วไปดูไปจ้าไปไปจ้าเองนอนทำไป
รู้หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่แม่โอเค
จีไอเลย อ่ะครับนะ จีไอเลย
<laughs> คุณแม่นาเดียขอบคุณค่ะ
นี่วะ จีเจียงจำมั้ยวะ
อืม ธันวาธันวาราศีธนู
มาปลาเอ้
ไม่มีบ้านนั่นน่ะสิอยู่ยังไงไม่รู้
แล้วแม่กูไม่อยู่นึง
อยู่กับพวกหาปูหาปลาละมั้งแม่ ธันวายังเดินไปไหว้อะ
กูไม่เล่ไม่อยู่นึง เดี๋ยวกูไม่ละ
มีหมาน้อยด้วยแม่เอาข้าวให้สามกล่องโอเคค่ะ
อาสุทิศละ
มีร้านอาหารอยู่นะคะเพิ่งเปิดเปิดได้ประมาณหลายเดือนแล้วแหละ ของหลานนี่แหละเมื่อก่อนเขาอยู่พัทยาขายทุเรียนเนาะ แล้วก็มาเปิดที่นี่นะ
แล้วแม่สุทิศ
ครัววังทะลุ ครัวบ้านทุ่ง
อ่าสุทิศโดนละสุทิศ
ครับนะคะไหว้นะคะ
แม่สุทิศ
เดี๋ยวเรารอข้าวรอน้ำรอ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปไหว้ขอพรนะคะเอาเอาหกตัวเลยนะคะวันนี้พรุ่งนี้โชคใหญ่แน่นอน
การเรียนไม่เคยมากีฬาไม่เคยขาด
นี่นะคะผลไม้เต็มหลังรถก็จะมียาอีก
เอ๊ะจำเองเขาต้องเส้นกับผมเออพี่
จะไม่เหาะแซน
ดีโอที่ที่ต้องต้องต้อง
เอาบูมกำลังมาบูมกดตังอยู่
โอ้ย
น้องขวัญน้องขวัญแจกผลไม้เชือกถุงก่อนมาเหนื่อยๆโอเคค่ะ
ได้เลยครับแล้ว
เอาผลไม้เชือกละถุงก่อนตอนนี้มากี่เชือกแล้วจากแม่นี้
มา
ขอบพระคุณค่ะแม่นี้ค่ะ มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าเชือกเอาตาตี
ได้เลย โอ้ ได้เลย
ข้าวโพดก็ได้เชือกละถุงห้าถุง
นี่
ขอบพระคุณค่ะแม่อามาเอาเลยห้าถุง เอาข้าวโพดก็ได้นะข้างบนอ่ะเออห้าถุง ห้าเชือกแล้ว เอามากินผลไม้ก่อนลูกมาเหนื่อยๆนะคะ มาแล้วขอบคุณแม่นิค่ะ
โอ้ยเยอะนะโอ้ย
กราบขอบพระคุณแม่นินะคะเมตตาผลไม้ให้น้องช้างนะคะ
ได้เลย
ทุกๆเชือกเลยนะคะตอนนี้มาแล้วห้าเชือกนะคะสาธุบุญนะคะคุณแม่คุณแม่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะแม่ค่ะกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่นิค่
ได้เลย ได้เลย
เราไปจำมันเราจะไปซื้อ
ะ
โอ้ก็มองคือที่ รุจิลาที่เราที่มองจู้ที่ไปจู้กัน
เคยไปก็เคยมาไปก็ได้สร้างมาเลยเลย
เอ๊ะ
จบบนพอกันดุลเลยล่ะ
นี่ธันวาราศีธนูวัดวัด ขนมคุณยายมาแล้ว
เอาลุง ลุง ลุกมา
ก้อยก้อยปลา
ไปโมเสียบสูตรเนี่ยต้องไปเลี้ยว
มาแล้วแม่แม่ค้าขนม แม่ค้าขนมผมขาว วันนี้มีอะไรวันนี้ขนมอะไรยาย
ของหวานอันนี้เขาเรียกว่าม่วง
ยายไม่ใช่ของยายได้อะไร
ของยายนี่ของหวาน
ของหวาน
ห้าถุง
ฮะ
ห้าถุงมันม่วง
ของหวานสิบห้าชุดข้าวเหนียวมะม่วงสามสิบของยายไผ่อันนี้ขนมของคุณยาย
จ้า
ของหวานอะไร
จ้าของหวานมันม่วงค่ะ
มันม่วงโอ้มันม่วงสิบห้าถุงถุงละยี่สิบ ตามมา <laughs> ใช่แล้ว
ตามมาถึงนี่แล้วเนาะ
อันนี้ของของของป้าพายนะคะเหนียวม่วงมีสามสิบกล่อง
ของยายไพ กันจิ้มกันแล้วจุมาแน่ย่วง
เออเอามาแค่นี้ก่อนยังไม่เสร็จ
เอาตะนัวตะเนาะ
ขนมของคุณยายมีสิบห้าชุด
นี่เราใส่ตัวนี้เสร็จเลยเสร็จ
ของหวานมันม่วง
เนี่ยตัวนี้
ทำแล้วต้องตามมาที่นี่อะเนาะ
มาตามถึงนี่แล้วเนาะ
เอาไว้บนนู้นก็ได้เนาะตรงข้างล่างนั่นแหละเออ ที่เหลือ
ตามมาถึงนี่นะคุณแม่
ไอ้ฮอตแน่แซงกระดอบเนาะเออไอ้ไอ้เธอโต เออมากี้เออ ไอ้ถุงแสงหนึ่งปัจเจ้าถุงแสงหนึ่ง ข้าวหนึ่งเหนียวหนึ่งนะคะตาจ่องขอบพระคุณค่ะ ชุดเท่าไหร่เหนียวม่วงห้าสิบค่ะคุณแม่ เหนียวม่วงอร่อยมากชุดละห้าสิบหวานยายชุดละยี่สิบนี่ของเราอร่อยทุกอย่างนะคะแม่ นี่นะคะ
สดใหม่
เดี๋ยวจดก่อนเนาะ
สดสดใหม่ใหม่
ปลาได้แล้วรอคนมาก้อย ปลาได้แล้วสามตัว ตาจ่อง จ่องแจงข้าวหนึ่งคุณแม่เฟยเฟยสวัสดีนะคะแม่เดี๋ยวจดก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง ตาจ่อง ข้าวหนึ่งเหนียวหนึ่ง เหนียวหนึ่งคุณแม่ อ่าคุณแม่ไมเว
เออจับเส้นน้องไอ้ถูกรบรั้วเจี้ยงเนี่ย
จำเส้น
เบี้ยเจี้ยงจริงๆได้ที่ว่า
เดี๋ยวรอข้าวเดี๋ยวรอข้าวรอเส้น
เจี้ยงที่จู้ที่พื้นคือเจี้ยงไง
เพราะว่าของเหนียวม่วงก็ของคุณแม่ของคุณแม่ของคุณแม่
ตัวโตที่
แนนซี่นะคะเหนียว เหนียวสามสิบคุณแม่แนนซี่สามเนาะเส้น คุณแม่แนนซี่สาม
ว่ามา
คนรู้ทำงานไม่ร้อยมึงเลยด้วย
พูดเลยเออเอาตัวนี้
ร้อย
ก็เราดีกับพวกเราตายจีแล้วก็ก็จีลำไรเนาะ ง่ายเนาะ เออ อะไรนะ เจ๊สายให้ อืม
ไม่ใช่ได้
วัด
มาทำอะไรอ่านข้างบนหน่อยค่ะแม่ไมเวอ่านแล้วโอ้
แม่ไม่เว
เอาสิบชุดเหนียวม่วงแจกกันขอบพระคุณค่ะ
เออคือ แล้วแม่ไม่เว
ยังยังคุณแม่แนนซี่มาได้แจกคุณแม่แนนซี่ไหว้